เขาเคลื่อนตัวตามเสียงนั้นไปช้าๆ สายตากวาดมองฝ่าความมืดสลัว ไฟฉายในมือส่องผ่านพุ่มไม้ ละอองหมอกเคลื่อนไหวเหมือนม่านบางๆ แสงไฟสะท้อนบางอย่างในอากาศ ราวกับมีละอองน้ำมันหรือเศษยางเรืองแสงลอยอยู่ กลิ่นคาวแผ่วๆแตะจมูก เสียงเพลงหยุดลงกระทันหัน เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆ แล้วเสียงกระซิบกลับมาช้าๆ จากทิศเดิม เสียงเดียวกับเมื่อครู่ เจ้ามาช้าไป ลำแสงไฟฉายสั่นไหว กริดหมุนตัว เห็นเพียง คล้ายร่างหญิงสาว เปลือยไหล่ ผมยาว เปียกแนบกรอบหน้า ยืนอยู่หลังหมอก ดวงตาไม่ใช่มนุษย์ ดำสนิท เหมือนขอบน้ำที่ลึกเกินเห็นก้น ร่างนั้นยกมือขึ้น ปลายนิ้วเปื้อนยาง ไม้สีเขียวเรือง คืน มันมา เสียงกระซิบกลายเป็นกรีดร้อง หมอกพวยพุ่งขึ้นรอบตัว กริดชักปืนขึ้น แต่ลมหายใจเริ่มขาดห้วง เหมือนบางอย่างซึมเข้าสู่ร่างผ่านผิวหนัง เขารู้สึกวูบเหมือนหัวใจหยุดเต้น ปัง เสียงปืนหนึ่งนัดดังขึ้น หมอกกระจายออก คำผงวิ่งเข้ามาจากอีกฝั่ง ถือคบไฟในมือ ผู้พัน กริดยืนตัวเกร็ง เหงื่อท่วม ไม่มีร่างหญิงสาวอยู่ตรงหน้าแล้ว เหลือเพียงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เปลือกมันมีรอยเหมือนร่างคนที่กำลังบิดตัวหนีอะไรบางอย่าง รอยยางที่เคยไหลแห้งขาว บัดนี้กลับเปียกชื้นอีกครั้ง